โรงเรียนบ้านห้วยบงสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุทัยธานีเขตสอง
โรงเรียนคือแหล่งเรียนรู้ที่สร้างคนดีให้สังคมและหนึ่งในบทเรียนที่สำคัญคือการมีกิจกรรมเพื่อสังคมและสาธารณประโยชน์เพื่อส่วนรวม
กิจกรรมเพื่อสังคมและสาธารณประโยชน์ภายในโรงเรียนคือกิจกรรมที่ส่งเสริมให้เยาวชนรู้จักความเสียสละความรับผิดชอบและการอยู่ร่วมกันในสังคมอย่างสร้างสรรค์
กิจกรรมทำความสะอาดโดยเริ่มต้นจากสิ่งเล็กๆอย่างการรักษาความสะอาดก็เป็นจุดเริ่มต้นของกิจกรรมเพื่อสังคมและสาธารณประโยชน์ การทำความสะอาดห้องน้ำ มีทั้งเพื่อสุขอนามัยที่ดีช่วยลดความเสี่ยงในการติดเชื้อโรคต่างๆที่อาจปนเปื้อนในห้องน้ำเช่นโรคผิวหนังโรคทางเดินหายใจและโรคติดเชื้ออื่นๆ กิจกรรมปลูกต้นไม้นอกจากช่วยเพิ่มพื้นที่สีเขียวและยังปลูกฝังความรักและความรับผิดชอบต่อธรรมชาติอีกทั้งยังช่วยส่งเสริมพัฒนาการด้านต่างๆทั้งร่างกายอารมณ์สติปัญญาและสังคม การทำดีไม่จำเป็นต้องรอเวลาเราสามารถเป็นผู้ให้ได้ทุกวันในโรงเรียนของเรา กิจกรรมเพื่อสังคมและสาธารณประโยชน์ไม่จำเป็นต้องออกแรงมากแต่ต้องใช้หัวใจที่มีน้ำใจ การมีน้ำใจต่อผู้อื่นเป็นอีกหนึ่งวิธีในการแสดงออกถึงความมีน้ำใจและความเห็นอกเห็นใจผู้อื่นโดยเฉพาะอย่างยิ่งในบริบทของโรงเรียนและยังเป็นการปลูกฝังความรับผิดชอบต่อส่วนรวมอีกด้วย
ช่วยเสิร์ฟน้ำในงานศพเป็นการให้ความเคารพและให้เกียรติแก่ผู้เสียชีวิตและผู้ร่วมงานและอำนวยความสะดวกให้กับผู้ที่มาร่วมงาน
ส่งเสริมให้เด็กๆนักเรียนมีการแยกขยะเพื่อลดปริมาณขยะในโรงเรียนและนำกลับไปใช้ใหม่ได้ รวมพลังสร้างสรรค์สู่โรงเรียนที่น่าอยู่และยั่งยืน
กิจกรรมที่สอนน้องให้ล้างมือบ่อยๆและถูกวิธีเพื่อป้องกันการเจ็บป่วยและการแพร่กระจายของเชื้อโรคต่างๆสร้างความตระหนักให้นักเรียนและบุคลากรในโรงเรียนสวมหมวกกันน็อกทุกครั้งเพื่อลดความเสี่ยงและอันตรายจากอุบัติเหตุทางถนน
รู้สึกดีที่ทำประโยชน์ให้กับโรงเรียนค่ะ
รู้สึกภูมิใจที่ทำให้โรงเรียนเราสะอาดยิ่งยิ่งขึ้นค่ะ
ทำให้นักเรียนมีความสามัคคีกันและรักกันมาก ๆ ค่ะ
นักเรียนมีจิตสาธารณะมากขึ้น คอยช่วยเหลือคุณครู นักเรียนทำให้โรงเรียนน่าอยู่มากยิ่งขึ้นครับ
นะครับเด็กนักเรียนนะครับมีความรับผิดชอบมากขึ้นนะครับ เสียสละประโยชน์ส่วนตนนะครับ เพื่อประโยชน์ส่วนรวมนะครับ ช่วยเหลืองานต่างๆในโรงเรียนได้มากยิ่งขึ้น